สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง วันนี้เป็นวันที่สลากกินแบ่งออกนะท่านผู้ชมของรัฐบาลเนาะ แอดมินก็ได้ข่าวว่ามีต้นมะพร้าวนะท่านผู้ชมมีรูปร่างแปลกๆเนาะแอดมินก็ จะมาดูนะท่านผู้ชมเนาะรวมทั้งจะมาขอตัวเลขให้ ท่านผู้ชมทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงได้ดูนะเดี๋ยวแอดมินก็จะไปดูนะท่านผู้ชมว่า วันนี้เนาะเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะช่วยรูปให้หน่อย ตรงที่เอาแป้งทาไว้อะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูนะว่าเขาจะรูปได้ตัวเลขตัวไหน เราจะเห็นตัวเลข หรือเปล่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ วันนี้เนาะเดี๋ยวไปดูด้วยกันว่า ตัวเลขจะเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูด้วยกันเนาะ ก็วันนี้เป็นสลากกินแบ่งออกแล้วนะท่านผู้ชมช่วงบ่าย4 โมงนะท่านผู้ชมเนาะ
ไม่ได้เจ๊
เดี๋ยวแอดมินก็จะพามาดูตัวเลขเนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ
คลั่งนะแม่ผมตุยละออ
เห็นไหมเห็นตัวเลขไหม
มีดอกไม้ค่อยเกิด
ไม่เห็นเลย
กี่โมง แต่โมงเรา
เขาบอกว่ายังไม่เห็นตัวเลขเนาะ
เลยทมตัวนี้คุยละออเด้อสิเนี่ย นี่แต่คุย
ก็ลองเข้าไปรูปให้หน่อยสิ เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ
รู้ว่าบอลเรื่องเศร้านะ
นั่งลงสินั่งลงแล้วก็ลูบให้หน่อย เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ
ขอ ลาบเด้อ
มาขอ
ออกเลขไง
เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมว่าต้นมะพร้าวจะเป็นแบบไหนเนาะ
ไหนเลขไง
เมื่อเช้าแอดมินเห็นมองเห็นที่ทางช่อง 8นะท่านผู้ชม
หน้าเป็นงาช้างหนึ่ง
มีช่องอื่นมาถ่ายก่อนแล้วนะท่านผู้ชมนะแอดมินเห็นเมื่อเช้าก็เลย ออกช่อง8ไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ แล้วแอดมินก็เลยมาตามมาถึงที่นี่
ขอโชคขอลาบเด้อ
มาดูว่า
ไหน
เราจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ
เลข
เห็นไหม
ไม่เห็น
รูป
ฮะ
ไปทางโน้นตรงโคนๆอ่ะ
นี่นะ เอาแปรงมาอีก
เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชม มาดูด้วยกันว่าจะเห็นตัวเลขไหม เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
เขาบอกว่าไม่เห็นนะท่านผู้ชมนะ ไม่เห็นจริงๆนะ
ครับ
เขาบอกว่ายังไม่เห็นตัวเลขนะท่านผู้ชมแล้วแอดมินจะเข้าไปรูปดูนะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อจะได้เสี่ยงดวงเนาะ เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวผมจะเข้าไปรูปเอง ออกมาก่อน
นี่บอ นี่บอ
เห็นเลขอะไร
เห็น
ตัวไหน
นี่นะ
เลขอะไรบอกด้วย
ประดิษฐ์ไม่เป็นเลย
เฮ้ย
ถ้างั้นออกมาเดี๋ยวผมจะเข้าไปรูปเอง
ครับอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแอดมินจะรูปให้นะท่านผู้ชม
มันก็แบบ นี่หองกับได้เคย
เอ๊ะคือที่มัน
เคยห้วยกี่จบ
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวแอดมินจะรูปให้นะท่านผู้ชม ขอข้ามมาทางนี้ก่อน พอทางนู้นเขาบอกว่าเขารูปไม่เห็นนะท่านผู้ชมนะ
เห็นแต่ล่างๆนะเต้ ได้เคยส้นกี่จบ
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะรูปให้ดูเนาะ ว่าจะเห็นตัวเลขหรือเปล่านะท่านผู้ชมสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ช่วยปรากฏตัวเลขให้เห็นด้วยนะครับ ช่วยปรากฏตัวเลขให้เห็นด้วยเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่เนาะ ขอให้แฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเขามองเห็นตัวเลขด้วยนะครับ ก็จะได้ซื้อถูกเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดเนาะก็ขอให้เขามีเงิน มีอะไรไว้ใช้ด้วยเนาะ มองเห็นเลข5นะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเอ็มจะชี้ให้ดูเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเลข5เนาะ มองเห็นเลข5ตัวนี้น่าจะเป็นไม่8ก็6นะท่านผู้ชม ตามสายตาแอดมินเนาะ58หรือ56นี่แหละท่านผู้ชมเนี่ย ไม่58ก็ 56นะท่านผู้ชม
เจ้า คือแจกประดิษฐ์
แอดมินก็จะอ่าน 2ตัวให้นะท่านผู้ชมนะ58หรือ56เนาะ58
จอ
85 56 65นะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ